I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่สื่อวิเคราะห์อนาคตเนย์มาร์หลังถูกโยงซบแมนยูไนเต็ดมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังหาทางปล่อยตัวเนย์มาร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเชื่อกันว่าเจ้าตัวอาจจะต้องย้ายไปเล่นนอกยุโรป เนื่องจากไม่มีทีมใดสามารถจ่ายค่าเหนื่อยระดับมหาศาลได้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิเลียนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่พวกเขากำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดอาจไม่ประสบความสำเร็จในการดึงตัวเนย์มาร์มาร่วมทีมได้ก็คือ ค่าเหนื่อยระดับมหาศาลที่เจ้าตัวได้รับกับเปแอสเชณปัจจุบัน ซึ่งทำให้ต้นสังกัดของนักเตะอาจจะมองหาการปล่อยตัวนอกยุโรปแทน โจนาธานจอห์นสันนักข่าวของชาร์ตออฟไซด์ได้วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ว่าสุดท้ายแล้วเปแอสเชรู้ว่าพวกเขาคงไม่สามารถปล่อยเนย์มาร์ออกจากทีมได้แบบถาวร ดังนั้นพวกเขาคงจะยอมรับการยืมตัวด้วยออปชั่นซื้อขาดภายหลังต่อไป ประเด็นสำคัญก็คือเปแอสเชต้องการลดค่าเหนื่อยมหาศาลก้อนนี้ลงให้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างมากสำหรับพวกเขา พูดตามตรงว่าไม่มีกี่ทีมในยุโรปที่คิดว่าการเซ็นสัญญากับเนย์มาร์เป็นเรื่องที่ฉลาดในตอนนี้ เขาอายุ 31 ปีแล้ว และเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งมันเป็นอาการที่ครั้งหนึ่งเขาต้องได้รับการผ่าตัดตั้งแต่ตอนที่ย้ายมายังปารีสเมื่อ 6 ปีก่อนแล้ว และเมื่อคุณดูในโซเชียลมีเดียของเขา ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลย มันมีแต่เรื่องโปรโมทอะไรพวกนั้นเต็มไปหมด โดยส่วนตัวแอดมินมองว่าเนย์มาร์ถึงไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะส่วนตัวแอดมินมองว่าเนย์มาร์อาจจะยังไม่เหมาะกับทีมแมนยูไนเต็ดของเราสักเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไร อยากได้ไหมสำหรับเนย์มาร์ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ สโคมองซานโชแทนแอนโทนีบู FA ครับพอสโคอดีตกองกลางของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเจดอนซานโชเป็นตัวเลือกที่ดีในการลงเล่นเกมชิงชนะเลิศ FA ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในกรณีที่แอนโทนีหายเจ็บไม่ทันแข้งทีมชาติบราซิเลียนโดนชโลบาอัดใส่จนเจ็บข้อเท้าและต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามหลังผ่านครึ่งชั่วโมงแรกของเกม ซึ่งคาดกันว่าจะพลาดเกมสุดท้ายที่จะพบกับฟูแล่มในวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนและยังไม่รู้ว่าจะหายทันเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับหรือไม่ เมื่อถูกถามว่าเอริกเทนฮากเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าที่จะใช้แอนโทนีลงเล่น ทั้งที่ใกล้เกมชิงชนะเลิศแล้ว ทางสโคกล่าวกับทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นว่าคุณจำเป็นต้องให้นักเตะลงเล่น และบางครั้งคุณก็โชคร้ายไปบ้าง และเขาโชคไม่ดีในค่ำคืนนี้กับแอนโทนีแต่เขามีผู้เล่นดีๆเข้ามา แรชฟอร์ดลงสนามมาในค่ำคืนนี้ผมคิดว่าซานโชดูดีมากจากที่เห็นมาตลอดทั้งฤดูกาลผมผิดหวังอยู่บ้างที่ฤดูกาลมันกำลังจะจบลงเพราะเขาดูฟิตเขากำลังฟิตขึ้นเขาดูรวดเร็วและเขาดูมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกด้วยดังนั้นผมคิดว่าเขาพร้อมสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศสำหรับเจดอนซานโชต่อประเด็นดังกล่าวนะครับมามุยแนะผีเซมแบ็กขวาช่วยยกระดับผลงานเจดอนซานโชพอสโคตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกปากแนะนำอดีตต้นสังกัดให้คว้าแบ็กขวารายใหม่เพื่อยกระดับผลงานของเจดอนซานโชแข้งเลือดผู้ดีย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวก้อนโตเมื่อปี 2021 แต่เขายังไม่อาจทำผลงานแบบเดียวกับที่เมืองเบียร์ได้เลยโดยซีซั่นนี้เอริกเทนฮากส่งเจดอนซานโชเข้าแคมป์เก็บตัวเป็นพิเศษเพื่อเตรียมร่างกายและสภาพจิตใจสำหรับการลงสนามในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้และดูเหมือนว่าแข้งวัย 22 ปีจะกลับมาลงเล่นด้วยสีหน้าที่ดีกว่าเดิมล่าสุดนะครับพอสโคให้ความเห็นว่าปีศาจแดงควรคว้าแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเพื่อช่วยยกระดับผลงานของเจดอนซานโชผมคิดว่าเขาไม่ได้มีแค่นี้เขายังทำอะไรได้อีกมากแน่นอนว่าเขามีปัญหาของตัวเองซึ่งผู้จัดการทีมต้องรับมือกับมันแต่เขากลับมาแล้วทำประตูได้แล้วพอสโคกล่าวกับ BT Sport นะครับผมคิดว่าเขายังทำอะไรได้มากกว่านี้เขาแค่ต้องเล่นเคียงข้างเพื่อนร่วมทีมที่ใช่ลองนึกถึงสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์เขาเล่นกับแบ็คขวาที่วิ่งเป็นจรวดตลอดเวลาซึ่งมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่ใช่นักเตะที่รวดเร็วเขาออกแนวนักเตะจอมเทคนิคที่อยากเล่นกับฟุตบอลเขาอยากเล่นกับกองหน้าและแบ็คขวาหากแมนยูไนเต็ดหาแบ็คขวาที่ดีกว่านี้เข้ามาได้มันก็อาจจะยกระดับเขาไปอีกขั้นพอสโคกล่าวโดยส่วนตัวแอดมินเห็นด้วยกับพอสโคนะครับเพราะเนื่องจากช่วงหลังอารอนวันบิสซาก้ามีฟอร์มที่โดดเด่นขึ้นมานะครับช่วยเติมเกมรุกได้อยู่บ่อยครั้งจะเห็นได้ว่าในเกมที่เจอกับเชลซีเมื่อเจดอนซานโชได้โยกมาเล่นทางฝั่งขวาในฝั่งที่ตัวเองถนัดฟอร์มดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรควรส่งซานโชลงเล่นทางฝั่งขวาหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับผีต้องจ่าย 140 ล้านยูโรค่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนาโปลีแสดงความชัดเจนว่าต้องการค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียในราคา 140 ล้านยูโรกองหน้าวัย 24 ปีระเบิดผลงานในซีซั่นนี้หลังจากทำไป 28 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 37 เกมรวมทุกรายการส่งผลให้นาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาไปครองได้นะครับฟอร์มดังกล่าวทำให้หัวหอกทีมชาติไนจีเรียเป็นที่สนใจของหลายทีมทั่วยุโรปและหนึ่งในนั้นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงมานานหลายเดือนแล้วล่าสุดอิสมาติโนสื่อท้องถิ่นของอิตาลีได้รายงานว่านาโปลียังคงชัดเจนในจุดยืนของตนเองและมีการแจ้งไปยังแมนยูไนเต็ดว่าต้องจ่ายเงินจำนวน 140 ล้านยูโร หากปรารถนาได้วิกเตอร์โอซิมเฮมไปร่วมทีม กรณีดังกล่าวถือว่าเป็นเม็ดเงินก้อนโตที่ปีศาจแดงไม่พร้อมจ่ายและพยายามต่อรองมาโดยตลอด แต่ฝั่งนาโปลีชัดเจนในส่วนนี้ซึ่งไม่มีท่าทีลดราคา โอซิมเฮมยังได้รับความสนใจจากเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกแต่ทั้งสองสโมสรติดปัญหาในส่วนของค่าตัวนักเตะเช่นเดียวกัน กองหน้าทีมชาติไนจีเรียมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2025 โดยนาโปลีพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับหากสามารถรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมในซีซั่นหน้าได้ปิดท้ายกันที่แค่ top four ไม่พอบรูโน่ตั้งเป้าล้มแมนซิตี้พาปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA ครับจอมทัพปีศาจแดงได้ออกมาประกาศเป้าหมายว่าจะพยายามพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อคว้าแชมป์ FA ครับพร้อมกับเป็นการหยุดยั้งเรือใบสีฟ้าจากการคว้า 3 แชมป์ให้ได้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จหลังเปิดบ้านถล่มเอาชนะเชลซีได้4-1 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานอกจากแชมป์คาราบาวครับที่ได้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับพวกเขายังมีลุ้นแชมป์ FA ครับอีกรายการโดยจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนี้โดยบรูโน่ เฟร์นันเดสห้องเครื่องคนสำคัญของยูไนเต็ดตั้งเป้าที่จะล้มคู่ปรับร่วมเมืองเพื่อคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองให้จงได้มันเป็นการคว้าชัยชนะเราต้องการภาคถ้วยมาจากทีมอื่นเราต้องการได้แชมป์ FA ครับเรารู้ว่ามันมีความสำคัญสำหรับที่นี่เรารู้ว่าหากเราชนะได้เราจะหยุดซิตี้ไม่ให้ได้3แชมป์แต่สำหรับเรามันเป็นการได้แชมป์อีกหนึ่งรายการการได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกเป็นเรื่องที่ดีมันยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะเราต้องการมากกว่านี้เราได้ trophy ซึ่งเป็นเป้าหมายของเราหลังจากเราไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้มันเป็นเรื่องของการจบอันดับในลีกและลงเล่นนัดชิงชนะเลิศใน FA ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 27 พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.